คลิปนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ พี่ๆค่ะยังไม่ได้มีการปรับสภาพเลยนะคะ สภาพนี้เป็นสภาพแรกรับเข้ามาเลยนะคะ พี่ๆใครอยากดูรายละเอียดเต็มนะคะ บอกเลยติดตามคลิปนี้ให้จบนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยงามจริง ๆนะคะ ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะ สภาพยังกริบขนาดนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะถ้าปรับสภาพพร้อมใช้งานพร้อมขายแล้วนะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาให้พี่ๆแน่นอนนะคะ วันนี้เราอยู่กับตัว Toyota Revo 2.4 e พัดปี 2017 นั่นเองนะคะ รายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องลูกหมูกระบะมือ2เกรด A นั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูประจำการอยู่ที่โรง3ของบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นั่นเองนะคะ บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เลี้ยวซ้ายเข้ามาจะเจอเลยนะคะ ใครมาไม่ถูกนะคะ ทักมาหาลูกหมูได้เลยนะ เบอร์สามารถ add ไลน์ขึ้นนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ อยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดแต่อยากออกรถนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเอง ดูคลิปลูกหมูประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเรารีวิวให้แบบละเอียดเลยนะ วันนี้นะคะเราพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ พี่ๆเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลย สภาพนี้คือสภาพแรกรับยังไม่มีการปรับสภาพใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราพามาดูสภาพดิบๆเดิมๆนะคะ ของรถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์นั่นเองนะคะ ว่าสภาพแรกรับนั้นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ หลังปรับสภาพเสร็จนั่นเองนะวันนี้นะคะเราอยู่กับตัว Toyota Revo 2.4 e Plus ปี 2017 นะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะคะ บอกเลยราคาสวยงามมากๆ 499,000 เท่านั้นนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ สวยงามมากๆ คันนี้เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ นี่ด้านหน้านะคะสันเหลี่ยมตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ สวยงามเลยนะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะมาลงรายละเอียด detail ต่างๆกันนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อาจจะมีร่องรอยกันสักนิดหนึ่งแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวเราเก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยพร้อมขายแน่นอนนะคะ วันนี้พามาดูสภาพแรกรับ เพราะว่าอะไรนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะเอารถไปปรับสภาพเนี่ยเราก็พามาถ่ายให้ดูก่อนนะคะ ว่ารถที่เรารับเข้ามานั้นสภาพเป็นแบบไหนนะคะ ไม่ใช่เละเทะมาเลยนะคะ เป็นสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะเสน่ห์ของรถมือสองก็อาจจะมีริ้วรอยกันอยู่บ้าง แต่ไม่ต้องห่วง นะคะ ลูกหมูเก็บงานเก็บสีสปาเบาะภายในภายนอกทำความสะอาดให้เรียบร้อยแน่นอนนะคะ ของเหลวต่างๆ เปลี่ยนถ่ายให้แน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีนะคะพี่ๆใครอยากออกรถนะคะทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ ซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีนะคะ ซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะคะ บริษัทของเราเปิดมานานมากกว่า 24 ปีแล้วพี่ๆเชื่อถือได้แน่นอน มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าซื้อรถที่นี่ไปจะได้รถเกรด A นะคะ ประวัติศูนย์นะคะ การันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคันนี้นะคะ มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้นะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงกล้องมันไม่โฟกัสนะคะ มีไฟ daytime ให้ไฟเลี้ยวในตัวนะคะ และยังมีไฟตัดหมอกคู่ล่างให้ด้วยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ สวยงามแบบนี้เลย นะคะ ตัวรถนะคะต่างๆ ไม่มีร่องรอยรักยิ้มเลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ราคา 499,000 ราคาดีมากๆนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่130,000นะ กับรถปี 2017 ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะพี่ๆ อยู่ใน rate ที่กำลังพอดีเลยนะคะ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะ กับไมล์130,000กับราคา 499,000 คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,400 9,500 เท่านั้นนะคะ แต่ได้เป็นตัวยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ภายในบอกเลยว่ายังไม่ได้ปรับสภาพไม่ต้องตกใจกันไปนะคะพี่ๆอ่ะเรามาดูกันที่ตัวยางกันบ้างนะคะอ่ะอย่างแรกนะคะโป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้ นะคะ ตรงนี้ มันอ้าเฉยๆนะ ตรงนี้มันอ้านิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บงานให้นะ ตรงนี้แจ้งไว้เลย เบ้าโช้คต่างๆ ค่ะพี่ แป๊บหนึ่งนะกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ ขออภัยอ่ะ เบ้าโช้คต่างๆนะคะ ก็เป็นเดิมๆอย่างนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ได้ยางปี 2023 นะคะ ได้ล้อแม็กขอบ 17 อลลอย เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้นะ ได้ยางปี 23 ดูดอกยางได้เลยพี่ๆ ดอกยางยังลึกเลยนะ สวยๆแบบนี้นะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ พี่ๆ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะ ภายในเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ด้ามจับเป็นโครเมียมให้แบบนี้เลย นะคะ ตัว e พัทนะคะ จะได้เป็นตัว เบาะผ้านะคะ ได้เป็นตัวเบาะผ้าแบบนี้นะ ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลต่างๆ ก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดอะเนาะพี่ๆ มันก็จะสภาพนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่ามีใบพวกใบเข้าศูนย์เช็คระยะมีให้แล้วเรียบร้อย นะคะอ่ะต่างๆ นะคะ ดูได้เลยนะคะ ตัวโครงสร้างรถเอาวันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยขอโทษทีนะคะพี่ๆตัวโครงสร้างรถต่างๆเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดู นะคะนี่ เม็ดองเม็ดอาร์ตค่ะพี่เรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ การันตีให้ว่าโครงสร้างรถนะคะ ของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆใครสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ 499,000 เท่านั้นนะคะนี่ด้านหลังนะคะ ก็สะอาดแล้วเดี๋ยวเบาะเดี๋ยวเอาไปสปาให้นะคะ มันเป็นเบาะผ้าเนาะมันต้องสปาอยู่แล้วเนาะอ่ะคันนี้นะคะก็จะมีเหล็กมาให้เนี่ย ไว้ขนของได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบแจ้งถอดได้นะคะ เดี๋ยวลูกหมูจัดการให้นะเดี๋ยวถอดให้เลย ไม่ต้องห่วงนะคะ ตรงนี้อ่ะเมื่อกี้เหมือนเห็นจะมีรอยนิดนึง ใช่ไหมหรือตาฝาด ตรงนี้มีรอยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปเก็บสีให้ไม่ต้องห่วงนะคะ แจ้งตำหนิให้พี่ๆก่อนเลย อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าที่แจ้งตำหนิก่อนเวลาพี่ๆมาดูรถเนี่ย พี่ๆจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกกันเนาะว่าโกหกหรือเปล่าว่ารถเนี่ยแบบไม่มีร่องรอยเลย อันนี้เราแจ้งตามจริงนะคะ พี่ๆงานไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวเก็บสีให้อย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงตรงนี้อ่ะ ด้านหลังนะคะแม็กไลเนอร์เป็นเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ไฟ เดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเหลืองไม่มีคราบอะไรเลยนะคะ โลโก้ต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบคันนี้มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวยางอะไหล่มีครบค่ะพี่เพลากลางแหนบทั้งสองฝั่งยังอยู่ครบแบบนี้เลย นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้2จุดนี่นะโอเคนะคะ โลโก้ฝั่งนี้ยังอยู่ครบนะคะ เป็นตัว e พัทเนาะ ไฟนะคะสองฝั่ง ไม่มีเหลืองไม่มีแตกเลยเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่เดี๋ยวเรามาดู นะคะ ฝั่งนี้นะคะเลขตัวเลขนะคะ เลขโค้ดเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ไม่มีรอยต่อเพิ่มเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆเดิมๆดูสภาพก่อนที่จะทำความสะอาดกันสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวปรับสภาพให้เรียบร้อยเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้แล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันสักนิดหนึ่งเนาะได้จอนะคะ จอทัชสกรีนด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าค่อนข้างร้อนละ มานะคะ เดี๋ยวดูกันที่จอทัชสกรีนก่อนเดี๋ยวลูกหมูจะเข้าเป็นกล้องถอยหลังให้นะคะ เดี๋ยวจะทำการถอยหลังให้ก่อนนะคะนี่ FM AM บลูทูธได้หมดเลย นะคะอ่ะกล้องถอย ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลย นะคะ FM AM โหมดอะไรทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะคะ จอทัชสกรีนสามารถเนี่ย ใช้ได้หมดนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตรงนี้คอนโซลต่างๆนะคะ สะอาดแล้วนะ ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะพี่ๆคันนี้แอร์ใช้งานง่ายๆนะคะ หมุนเอานะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ มีทั้ง Eco Mode Power Mode นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction เนาะเอาให้ดูแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ เลขไมล์นะคะ 130,766 กิโลเมตร กับราคา 499,000 นะ ใครอยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์มาได้เลยนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวไฟตรงนี้กันบ้างนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกดวงนะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะเช็คให้อย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็พามาชมคร่าวๆกันนะคะพี่ๆนี่ คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์แน่นอนนะคะ ดูได้เลย มีห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะคะคันนี้ มีห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะจ๊ะอ่ะ คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน 120,000 โลนะคะ นี่เพิ่งเข้าไปครั้งล่าสุดนะคะ 120,000 โลนะคะ ตอนนี้ 130,000 โลเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังมีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ พี่ๆมีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ครบครันจริงๆ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องนี้นะ ไฟทุกอย่างใช้ได้หมดเดี๋ยวเช็คให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าห้องเครื่องกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องรถแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้ก็อาจจะกระตุกกระตักนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะพี่ๆบอกก่อนว่าสภาพมันอาจจะไม่ได้สะอาดตาสะอาดใจเท่าไหร่นะคะ แต่เราให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะคะ แผ่นเพจต่างๆนะคะ พี่ยังอยู่ครบแบบนี้นะ หัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะพี่ๆอ่ะเรามาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนั่นเองนะคะ ก็จะมีฝุ่นมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ห้องเครื่องเดี๋ยวสะอาดแน่นอน สะอาดตาสะอาดใจพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะพี่ๆ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 e พัทนะคะ หรือ 2,993 cc 150 แรงม้านั่นเองนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ความเร็วความแรงความอึดถึกทนของ Toyota มีให้แน่นอนนะคะ ช่วงล่างหนึบๆเลยนะคะ คันนี้ยางก็ปีใหม่ด้วย ยางปี 23 ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ก็อย่าลืมทักหาลูกหมูโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนเท่านั้นพอ นะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 2.79 นะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ พี่ๆค่ะ ขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรง 1 ปีขึ้นไป ก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกัน 2.79 4 ปีนะคะ พี่ๆ หลังจาก 4 ปีไปแล้วก็จะเป็นดอกเบี้ยปกตินั่นเองนะคะ พี่ๆค่ะ บอกก่อนว่า ขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน ลูกหมูพาดันไปได้แน่นอนนะ ไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรนะคะ ออกได้จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวลูกหมูขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ลูกหมูกระบะมือสองเกรด A นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ